สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับน้องพรีมมี่ ไหนๆก็ชื่อพรีมมี่แล้วย่าก็เลยตัดจอนให้ นี่ เดี๋ยวสั้นๆ กลายเป็นพรีมมี่จอนสั้น อะไรเงี้ยลูก ไหนใครชื่อพรีมมี่จอนสั้น ยกมือ
ยกมือขึ้น
ยกมือหน่อย
ยกมือขึ้น
ใครชื่อพรีมมี่จอนสั้น
ใครชื่อพรีมมี่ยกมือขึ้น สู้ย่าไม่ได้เลย ย่าเก่งกว่า
ไหนย่ายกมือหน่อย
ย่ายกมือหน่อย
พิ้ว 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 พิ้ว
มาทำไม มาหาย่าทำไม ไม่ต้องมา ไม่ต้องมาหาย่า ย่าอย่าไปตากผ้าลูก
ไหนใครเป็นน้องพรีมมี่จอนสั้น ยกมือ ยกมือหน่อย
ใครชื่อพรีมมี่ยกมือขึ้นหน่อย ยกมือ โอ้ย ยกดีให้มือ
โอ้โห
ไปตากผ้าก่อนนะ เขย่า เขย่า ย่าตากผ้าก่อนลูก
บ๊ายบายหน่อย ไหนใครชื่อน้องฟิล์ม ทำตาหวานหน่อย ทำตาหวาน ปิ๊งปิ๊ง ปิ๊งปิ๊งปิ๊งเลย บ๊ายบายลูก บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ